สำหรับความคืบหน้าเหตุแผ่นดินไหวที่ไต้หวันนะคะ ตอนนี้ผู้ได้รับบาดเจ็บก็คาดว่าน่าจะเกิน 1,000 รายแล้วนะคะ ก็หน่วยกู้ภัยกำลังทำงานกันอย่างหนักค่ะ เพราะว่ามีชาวไต้หวันนะคะ ติดอยู่ภายใต้ซากปรักหักพังของตึกอีกจำนวนมากทีเดียวนะคะ ทีนี้นอกเหนือจากชาวไต้หวันที่ได้รับบาดเจ็บค่ะ ฝูงบิน F-16 นะคะ ก็ได้รับความเสียหายด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ทุกคนทราบกันดีว่า F-16 ของไต้หวันเนี่ยแตกต่างจาก F-16 ทั่วๆไปนะคะ เพราะว่าเป็นสเปคเป็นเวอร์ชันพิเศษเฉพาะไต้หวันที่จะมาใช้ในช่องแคบโดยเฉพาะเลยล่ะค่ะ ก็รายงานข่าวบอกว่าF-16 จำนวน 6 ลำนะคะ ได้รับความเสียหายค่ะ แล้วก็เมืองฮั่วเหลียนเนี่ยนะคะ ก็เป็นเมืองที่เป็นที่ตั้งของ F-16 ด้วยนะคะ เวลาบินไป บินมานะคะ ข้ามช่องแคบก็จะมาจากที่นี่ละค่ะ แต่อย่างไรก็ตามทางด้านของกองทัพไต้หวันก็แถลงว่า F-16 จะสามารถกลับมาใช้ได้เร็ววันนะคะ นอกจากนี้แล้วค่ะ ก็เครื่องบินของกองทัพอีก 30 ลำนะคะ ก็ต้องมีการตรวจสอบอย่างใกล้ชิดค่ะ ว่าได้รับผลกระทบหรือเปล่านะคะ ทางด้านของสหรัฐเองจากทำเนียบขาวเนี่ยก็ได้ยื่นมือที่จะเสนอความช่วยเหลือเช่นเดียวกับจีนแผ่นดินใหญ่นะคะ คือจีนเนี่ยเขารู้ก่อนสื่ออยู่แล้วล่ะค่ะ เพราะว่ามันสะเทือนไปถึงจีนแผ่นดินใหญ่เลยเนาะ สะเทือนไปถึงปักกิ่ง เซี่ยงไฮ้ ฝูเจี้ยนที่อยู่ตรงข้ามช่องแคบนะคะ เพราะฉะนั้นจีนเองเนี่ยเขาจะมีหน่วยงานเกี่ยวกับไต้หวันโดยเฉพาะที่มีชื่อว่าหน่วยกิจการทางด้านของไต้หวันนะคะ จากจีนแผ่นดินใหญ่เนี่ยแหละค่ะ ก็เสนอความช่วยเหลือทันทีเลยนะคะ ที่เกิดเหตุค่ะ ก็จะอยู่ที่ว่าไต้หวันจะยอมรับหรือไม่รับอย่างไรก็ตามนะคะ เพราะคราวที่แล้วเนี่ยเมื่อ 20 กว่าปีก่อนเนี่ยก็เลือกที่จะรับความช่วยเหลือจากญี่ปุ่นนะคะ แต่ไม่รับความช่วยเหลือจากจีนแผ่นดินใหญ่ค่ะ ก็เดี๋ยวดูรายละเอียดกันอีกทีนึงว่าครั้งนี้จะเป็นยังไง แต่ว่าทางด้านของหม่าอิงจิ่วนะคะ อดีตผู้นำคนก่อนเนี่ยกำลังไปเชงเม้งก็ได้ฝากความห่วงใยไปถึงชาวไต้หวันทุกๆคนด้วยนะคะ ขอปลอดภัย จริงๆหม่ามาจีนแผ่นดินใหญ่เนี่ยมาตั้งแต่ปีที่แล้วมา เชงเม้งนะคะ แล้วปีนี้ก็มาอีก ซึ่งคาดว่าจะมาทุกๆปีนับจากนี้นะคะ เพราะว่าเขาเป็นตัวแทนที่สำคัญมากๆเลยของไต้หวันที่จะมาเชื่อมมิตร กับจีนแผ่นดินใหญ่เนี่ยนะคะ มาเองมาตั้งแต่วันจันทร์แล้วนะคะ แล้วก็จะอยู่ที่จีนเนี่ย 11 วันทีเดียวนะคะ ก็ไม่รู้ว่าหากมีเหตุนี้เกิดขึ้นเขาจะต้องรีบกลับไปช่วยเหลือหรือว่าไปดูแลหรือไม่อย่างไรนะคะ ก็แล้วก็เมื่อเช้านี้ก็มีที่ญี่ปุ่นอีกนะคะ ดีที่ไม่มีสึนามินะคะ แผ่นดินไหวเกิดขึ้นถี่ๆเลยค่ะ ในบริเวณนี้นะคะ ก็อาจจะเป็นช่วงเปลือกโลกเคลื่อนที่นะคะ แล้วก็อากาศร้อนมากๆด้วยค่ะ ยังไงก็เอาใจช่วยนะคะ ขอให้ทุกคนปลอดภัยแล้วกันค่ะ
นอกจากนี้ยังมีรายงานเพิ่มเติมเข้ามาอีกด้วยนะคะ เกี่ยวกับทางด้านของอดีตประธานาธิบดีหม่าอิงจิ่วของไต้หวันเนี่ยแหละค่ะ มาแผ่นดินใหญ่ในคราวนี้นะคะ อาจจะมีโอกาสได้พบกับสีจิ้นผิงด้วยนะคะ หลังจากที่เขาไป ทำพิธีเชงเม้งที่กวางโจวนะคะ เพราะว่าคราวที่แล้วมาเนี่ยไม่ได้พบสีนะคะ แต่คราวนี้เนี่ยมีลุ้นค่ะว่าทางด้านของหม่าอิงจิ่วอาจจะได้พบประธานาธิบดีสีจิ้นผิงนะคะ ก็มีโอกาสเป็นไปได้ค่ะ เพราะว่า ได้เกิดเหตุแผ่นดินไหวครั้งนี้ด้วยนะคะ อาจจะเป็นไปได้ที่สีจะฝากความห่วงใยผ่านทางด้านหม่าอิงจิ่วไปถึงไต้หวัน นอกเหนือจากหน้าที่โดยตรงของหน่วยกิจการไต้หวันของจีนแผ่นดินใหญ่ก็เป็นได้ค่ะ เดี๋ยวรอดูข่าวกันอีกทีหนึ่งนะคะ